สบายดีกันไหมครับ อาเมนนะครับ ก็ สำหรับเช้า วันอาทิตย์ของเรา เมื่อกี้เราได้รับคำพยานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็ ในช่วงเวลานี้ครับก็คือช่วงเวลาที่ทุกท่านจะเข้ามาอธิษฐาน กับพระเจ้าของพวกเราด้วยกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะอธิษฐานเราจะ มีบทเพลงเพลงหนึ่งที่พูดว่าเราเข้ามา ด้วยใจถ่อมนะครับ และเราทูลทุกสิ่งอย่างกับพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นบทเพลงในชีวิตของเรา ไม่ว่าเราจะเผชิญอะไรอยู่จะเผชิญความกลัว จะเผชิญความทุกข์ยาก พระองค์ก็ทรงเป็นบทเพลงให้กับเราพระองค์เมื่อเรานมัสการพระเจ้าทุกอย่างจะคลี่คลายนะครับ เราเข้ามา ด้วยใจที่ถ่อม เราเข้ามา ต่อหน้าพระองค์ เราเข้ามา นมัสการ พระองค์ เราเทิดทูนด้วยสุดหัวใจ เราเทิดทูน หมดสิ้นวิญญาณ เราเทิดทูน นมัสการ พระองค์ ทรงเป็นทำนองให้เราได้ร้องบทเพลงสรรเสริญด้วยใจชื่นบาน ทรงเป็นกำลังเมื่อยามท้อแท้พระองค์อุ้มชูให้เราก้าวไป แม้ในวันมืดมน พระองค์ทรงเป็นบทเพลง เราเข้ามา ด้วยใจที่ถ่อม เราเข้ามา ต่อหน้าพระองค์ เราเข้ามา นมัสการ พระองค์ เราเทิดทูนด้วยสุดหัวใจ เราเทิดทูนหมดสิ้นวิญญาณเราเทิดทูนนมัสการ พระองค์ พระองค์ทรงนำตลอดวันคืนเมื่อยามสิ้นหวัง พระองค์เข้ามา ทรงคอยดูแลไม่เคยทอดทิ้งพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ประคองทุกครา แม้ในวันมืดมน พระองค์ทรงเป็นบทเพลง ยามเผชิญความกลัว ยามเผชิญความกลัว เรานมัสการ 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 ยามมีอันตราย เรานมัสการ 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 ทรงเป็นทำนอง ทรงเป็นทำนองให้เราได้ร้องบทเพลงสรรเสริญด้วยใจชื่นบาน ทรงเป็นกำลังเมื่อยามท้อแท้พระองค์อุ้มชูให้เราก้าวไป พระองค์ทรงนำตลอดวันคืนเมื่อยามสิ้นหวัง พระองค์เข้ามา ทรงคอยดูแลไม่เคยทอดทิ้งพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ประคองทุกครา แม้ในวันมืดมน พระองค์ทรงเป็นบทเพลง พระคัมภีร์ได้กล่าวเอาไว้ว่า จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ ทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะ ก็จะเปิดให้กับเขา ในพวกท่านมีใครบ้างที่เอาก้อนหินให้บุตรเมื่อเขาขอขนมปัง หรืองูเมื่อให้บุตรเมื่อเขาขอปลา เหตุฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักของให้ของดีแก่บุตรของตน ยิ่งไปกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในฟ้าสวรรค์ จะประทานของดีแก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์ ในหัวข้ออธิษฐานในเช้าวันนี้ช่วงแรกของเรานะครับ เราจะอธิษฐานขอ ให้ผู้นำของเรานะครับทั้งด้านสุขภาพร่างกายสติปัญญาการนำของเขาต่างๆที่จะรวมถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเทลงมาเหนือผู้นำของพวกเราเพื่อเราจะนำจิตวิญญาณทั้งในคริสตจักรที่จะเจริญเติบโตมากขึ้นรวมไปถึงนำพี่น้องที่อยู่ด้านนอกที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าให้กลับมารู้จักพระเจ้าให้เข้าคืนสู่แผ่นดินสวรรค์นะครับให้เราอธิษฐานร่วมกันครับ สรรเสริญพระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้าพระเจ้าค่ะ กับเช้าวันใหม่พระเจ้าค่ะที่สดใสที่พระองค์ทรงสร้างเอาไว้ให้กับเราพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันสะบาโตพระเจ้าค่ะที่พระองค์ทรงหยุดการงานของพระองค์และทำการอวยพระพรในชีวิตของเราทุกคนพระเจ้าค่ะและวันนี้เราเข้าเฝ้าพระองค์พระเจ้าค่ะด้วยใจที่ถ่อมลงพระเจ้าค่ะแล้วเราทูลขอพระเจ้าค่ะเพราะเราเชื่อว่าจะได้พระเจ้าค่ะเราขอบคุณพระบิดาเจ้าสำหรับผู้นำของเราพระเจ้าค่ะในคริสตจักรไม่ว่าจะเป็นอาจารย์กิตติคุณงามพริ้งไม่ว่าจะเป็นศาสนาจารย์สุนทรระวังพระเจ้าค่ะรวมถึงอาจารย์ลีพระเจ้าค่ะและรวมถึงอาจารย์ เท็ดดี้พระเจ้าค่ะที่มาอยู่ที่นี่กับพวกเราพระเจ้าค่ะขอบคุณพระบิดาเจ้าพระเจ้าค่ะพระเจ้าทรงโปรดเทพระพรเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เหนือลงมาอยู่ที่นี่พระเจ้าค่ะเหนือผู้นำของเราในทุกๆคนเหนือผู้เทศนาของเราในทุกๆคนพระเจ้าค่ะที่จะได้รับทั้งสติปัญญาพระเจ้าค่ะที่มาจากพระองค์กำลังใหม่ที่มาจากพระองค์พระเจ้าค่ะและพระวิญญาณที่สดใหม่พระเจ้าค่ะเหมือนน้ำองุ่นใหม่พระเจ้าค่ะพร้อมกับถุง น้ำองุ่นใหม่ด้วยเช่นเดียวกันพระเจ้าค่ะที่จะมาสู่ผู้นำของพวกเราพระเจ้าค่ะที่เขาทั้งหลายพระเจ้าค่ะทำงานหนักเพื่อเราไม่ว่าจะเป็นการนำจิตวิญญาณของพวกเราเองก็ดีพระเจ้าค่ะที่ให้เราสามารถเติบโตขึ้นในทางของพระองค์ที่จะเข้าใจพระวจนะคำอันล้ำลึกที่จะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างมากมายพระเจ้าค่ะในชีวิตของเราและรวมไปถึงเขาทั้งหลายที่จะทำให้เราได้นำคนทั้งหลายที่ยังไม่เชื่อในพระองค์พระเจ้าค่ะที่จะกลับเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์อีกครั้งหนึ่งพระเจ้าค่ะเพราะนี่คือน้ำพระทัยของพระองค์นี่คือความปรารถนาของพระองค์พระเจ้าค่ะที่จะไม่ปรารถนาให้ผู้หนึ่งผู้ใดพระเจ้าค่ะที่จะต้องตกนรกหรือพินาศไปพระเจ้าค่ะแต่ปรารถนาที่จะคืนสู่แผ่นดินสวรรค์พระเจ้าค่ะขอพระทรงโปรดที่จะนำพระเจ้าค่ะที่จะนำผู้นำของเราพระเจ้าค่ะนำอาจารย์ของเราพระเจ้าค่ะไปสู่ความไพบูลย์ต่างๆอวยพรชีวิตของเขาทางด้านสุขภาพร่างกายธุรกิจการงานพระเจ้าค่ะครอบครัวพระเจ้าค่ะและทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาปรารถนาอยู่ให้อยู่ในการดูแลของพระองค์เราจึงขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน หัวข้อถัดไปครับ เราจะอธิษฐานเผื่อสำหรับพันธกิจ ผู้สูงวัยนะครับและก็รวมถึงคริสตจักรเด็กที่เกิดขึ้นแล้วในเดือนมกราที่ผ่านมานะครับที่จะให้น้องๆนะครับได้รับการ เขาเรียกว่า ปลูกฝังในด้านพระวจนะนะครับพระวจนะคำที่จะเติบโตขึ้นผ่านพระวจนะคำและรวมไปถึงนะครับที่จะให้พันธกิจทั้งสองพันธกิจที่จะเติบโตขึ้นเพราะว่าทางผู้นำของเราก็มีนิมิตที่จะสร้างสำหรับห้อง ผู้ที่มาเยี่ยมเยียนเราในคริสตจักรรวมถึง วัยชื่นบานนะครับที่จะเข้ามาพักผ่อนเวลา อยากจะ มีห้องนะครับผม เช่นเดียวกันนะครับก็ให้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับพันธกิจนี้ที่จะเติบโตขึ้นให้พระเจ้านำอวยพรด้วยครับสรรเสริญพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับสองพันธกิจพระเจ้าค่ะนั่นก็คือพันธกิจสำหรับผู้สูงวัยและก็คริสตจักรเด็กเล็ก พระเจ้าค่ะ ที่ทางผู้นำของเราได้เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ที่พระองค์ทรงบอกว่าให้เราดูแลหญิงม่ายให้เราดูแลเด็กพระเจ้าค่ะให้เราใส่ใจตรงนี้พระเจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรอย่างมากมายพระเจ้าค่ะสำหรับคริสตจักรเด็กเล็กพระเจ้าค่ะเพราะว่า นี่คือบ้านนี่คือสถานที่พระเจ้าค่ะที่จะปลูกฝังพระเจ้าค่ะผ่าน พระวจนะของพระองค์ให้กับเด็กๆที่เข้ามาในคริสตจักรไม่ว่าจะเป็นเด็กที่อยู่ในคริสตจักรของเราเองก็ดีหรือเด็กที่อยู่ด้านนอกก็ดีพระเจ้าค่ะที่เมื่อเขาเข้ามาพระเจ้าค่ะเขาจะได้รับรู้เรื่องราวของพระองค์พระเจ้าค่ะเขาจะได้รับการปลูกฝังที่ถูกต้องและเป็นที่ชอบใจพระเจ้าค่ะสำหรับพระพทัยของพระองค์และเมื่อไหร่พระเจ้าค่ะที่เขามีชีวิตที่เข้ามาที่นี่พระเจ้าค่ะเมื่อไหร่ที่เขาได้รับพระวจนะคำของพระองค์ พระเจ้าค่ะเขาจะกลับออกไปเป็นแสงสว่างครับออกไปเป็นเกลือให้กับบ้านของเขาให้กับเพื่อนของเขาให้กับโรงเรียนของเขาให้กับเพื่อนบ้านของเขาพระเจ้าค่ะเพราะนี่คือสิ่งสำคัญพระเจ้าค่ะที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่าเราทั้งหลายถูกสร้างมาเพื่อเพราะตามพระฉายของพระองค์และมีจุดประสงค์พระเจ้าค่ะในชีวิตของเราอย่างมากมายพระเจ้าค่ะนั่นคือการทำให้แผ่นดินของพระองค์เติบโตและขยายออกไปพระเจ้าค่ะและขอบคุณพระเจ้าสำหรับพันธกิจผู้สูงวัยที่เราจะทำการสร้างห้องแต่ละห้องพระเจ้าค่ะที่จะเป็นที่พักพระเจ้าค่ะที่พี่ทั้งหลายที่จะผู้ที่เข้าเยี่ยมเยียนเราพระเจ้าค่ะที่จะมีที่พักพระเจ้าค่ะเพื่อที่เขาทั้งหลายพระเจ้าค่ะจะได้รับการพักผ่อนจากพระองค์พระเจ้าค่ะได้รับการอวยพระพรจากพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันขอให้พันธกิจทั้งสองพันธกิจนี้เติบโตขึ้นในทางของพระองค์ให้พระองค์ทรงนำต่อไปอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน หัวข้อถัดไปครับสำหรับการซื้อที่ดิน ที่นี่นะครับแล้วก็สร้างคริสตจักรเป็นของตัวเองนะครับเชื่อว่าเราได้แล้วนะครับ เพราะเราเชื่อว่าเมื่อเราอธิษฐานขอ เหมือนเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าพระเจ้าบอกว่าขอแล้วได้นะครับไม่มีจะนะครับไม่มีจะแล้วจะได้นะครับเราก็จะได้ที่ตรงนี้เป็นของเราร่วมใจอธิษฐานนะครับสรรเสริญพระบิดาเจ้าสำหรับที่ดินพื้นที่แห่งนี้พระเจ้าค่ะ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าค่ะที่เราจะซื้อที่ดินแห่งนี้เราขอบคุณพระบิดาเจ้าพระเจ้าค่ะที่นี่เป็นของเราแล้วที่นี่เป็น ที่ดินของคริสตจักรอิมมานูเอลศรีราชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะเราขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าค่ะที่ในพื้นที่แห่งนี้พระเจ้าค่ะจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ตรงกลางพระเจ้าค่ะที่จะเป็นแสงสว่างที่ส่องไปด้านข้างพระเจ้าค่ะตามหมู่บ้านต่างๆพระเจ้าค่ะที่จะนำคนมากมายพระเจ้าค่ะที่จะเข้ามารู้จักพระนามของพระองค์พระเจ้าค่ะและรวมถึงที่จะเป็นที่ที่เขาทั้งหลายที่เข้ามาที่จะได้รับการอวยพรและรวมถึงที่นี้ที่แห่งนี้พระเจ้าค่ะจะอวยพรอย่างมากมายในเรื่องของพระวจนะคำออกไปพระเจ้าค่ะและจะสามารถทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์ได้อย่างสำเร็จครบถ้วนบริบูรณ์พระเจ้าค่ะขอให้พื้นที่แห่งนี้พระเจ้าค่ะที่จะได้ เป็นเหมือนกับที่ที่ทุกคนจะรวมตัวเข้ามาที่นี่พระเจ้าค่ะและกลับออกไปด้วยสันติสุขกลับออกไปด้วยพระพรกลับออกไปด้วยความโปรดปรานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานให้พื้นที่แห่งนี้พระเจ้าค่ะที่เราจะได้มีเงินพระเจ้าค่ะที่จะสามารถซื้อที่แห่งนี้ได้อย่างสำเร็จและบริบูรณ์พระเจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์ร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน หัวข้อถัดไปครับก็คือหัวข้อที่จะ สำหรับ งานพัทยา Music Festival ที่ทีมนมัสการจะต้องไปเล่น2วันก็ขออธิษฐานเผื่อสำหรับทีมนมัสการที่จะขอกำลังอย่างมากมายขอสติปัญญาอย่างมากมายและก็ขอความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของพวกเราที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อที่จะเล่นบทเพลงออกไปแล้วก็ทำให้คนที่อยู่ในละแวกนั้นครับได้รับการอวยพรได้รับเสียงบทเพลงแล้วก็รวมถึง สำหรับคนที่ไม่เชื่อก็จะกลับใจนะครับ ร่วมใจอธิษฐานครับสรรเสริญพระบิดาเจ้าพระเจ้าข้าสำหรับงานที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนานี้คือ Music พัทยา Festival หรือ IGMF พระเจ้าค่ะเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับทีมของเราพระเจ้าค่ะที่พระองค์ทรงใช้งานเราพระเจ้าค่ะที่เราจะสามารถที่จะออกไปพระเจ้าค่ะที่จะเล่นนมัสการเล่นนมัสการสรรเสริญพระองค์ในสถานที่แห่งนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดเพิ่มพูน ให้เราทั้งหลายที่เป็นทีมนมัสการพระเจ้ามีสติปัญญาพระเจ้าค่ะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระเจ้าค่ะเพิ่มพูนทักษะให้กับเราพระเจ้าค่ะเมื่อไหร่ที่เราได้เริ่มต้นบทเพลงนั้นพระเจ้าค่ะเสียงทุกเสียง โน้ตทุกโน้ตที่บรรเลงออกไปพระเจ้าค่ะเมื่อถึงหูคนใดผู้ที่เชื่อก็จะได้รับสันติสุขพระเจ้าค่ะและก็จะได้รับพระพรอย่างมากมายรวมถึงผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้าค่ะเมื่อเขาได้ยินเสียงบทเพลงเหล่านี้เสียงเพลงนี้จะไม่เหมือนเสียงเพลงอื่นๆพระเจ้าค่ะแต่เขาจะเดินมาหาที่เวทีนี้และกลับมาเชื่อพระองค์และกลับมาถามมีคำถามว่าฉันอยากเชื่อพระเจ้าฉันอยากเชื่อพระเจ้าผ่านบทเพลงแต่ละบทเพลงที่แต่ละทีมแต่ละทีมพระเจ้าค่ะที่จะนำ ที่จะไปเล่นที่แห่งนั้นพระเจ้าค่ะให้เขาได้นำคนที่ทั้งหลายที่ยังไม่เชื่อกลับมาพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงอวยพรเวที IGMF ในปีนี้พระเจ้าค่ะที่ได้เกิดขึ้นที่หลังจากหยุดพักไปหลายปีพระเจ้าค่ะที่จะเป็นแสงสว่างให้ตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกันพระเจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน และรวมถึง หัวข้อสุดท้ายครับก็จะเป็นหัวข้อที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของงานค่ายสุรินทร์ที่ในเดือนเมษายนของคริสตจักรในองค์กรอิมมานูเอลนะครับที่เราจะจัดที่สุรินทร์นะครับก็อธิษฐานเผื่อสำหรับทั้ง ทีมสมาชิกต่างๆทีมผู้ใช้ต่างๆในองค์กรที่จะไปพร้อมกันนะครับรวมถึงอาจารย์ที่จะไปเทศนาก็ให้มีเมสเสจที่เราสามารถกลับมารับใช้พระเจ้าได้อย่างเข้มแข็งและเกิดผลมากขึ้นนะครับรวมถึงทีมนมัสการแต่ละที่แต่ละที่ที่จะรวมตัวกันเป็นหนึ่งมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้คริสตจักรได้ขยายออกไปและเติบโตขึ้นนะครับสร้างผู้นำใหม่ๆขึ้นมานะครับ ร่วมใจอธิษฐานครับ สรรเสริญพระบิดาเจ้าพระเจ้าข้าสำหรับขอบคุณสำหรับงานค่ายจังหวัดสุรินทร์ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนเมษาซึ่งเป็นค่ายขององค์กรอิมมานูเอลพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพระเจ้าค่ะที่งานค่ายแห่งนี้จะเป็นที่ที่สร้างผู้นำพระเจ้าค่ะจะเป็นที่ที่สร้างผู้รับใช้ที่จะเกิดผลอย่างมากขึ้นพระเจ้าค่ะขอให้งานทุกโปรแกรมพระเจ้าค่ะพระองค์จะทรงควบคุมอยู่พระเจ้าค่ะและทรงนำอยู่เสมอพระเจ้าค่ะตลอดทั้ง3วันไม่ว่าจะเป็นการนมัสการก็ดีกิจกรรมก็ดี หรือการเทศนาก็ดีขอให้ทุกเรื่องราวทุกโปรแกรมถูกร้อยเรียง ไปพร้อมๆกันพระเจ้าค่ะและเมื่อเมสเสจของผู้เทศนาเมสเสจบทเพลงของผู้นำนมัสการพระเจ้าค่ะที่จะทำการสร้างผู้รับใช้ใหม่ๆขึ้นมา ทำการสร้างผู้นำใหม่ๆขึ้นมาที่เขาจะเติบโตขึ้นในทางของพระองค์เกิดผลในทางของพระองค์และเมื่อเขาได้รับเมสเสจนั้นและกลับไปยังคริสตจักรของตนเองพระเจ้าค่ะเขาจะกลับไปพัฒนาพระเจ้าค่ะคริสตจักรของตัวเองให้มีผู้นำมากขึ้นให้มีผู้รับใช้มากขึ้นและให้มีคนที่จะ มีจิตใจที่จะถวายตัวเองพระเจ้าค่ะเพื่องานรับใช้ของพระองค์และจะเกิดผลมากขึ้นขอฝาก ทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าค่ะให้งานค่ายนี้เกิดผลอย่างมากมายอธิษฐาน ฝากไว้ในพระอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้า ต่อไปครับเราจะนมัสการพระเจ้าร่วมกัน เชิญ
เข้าสู่ช่วงการนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะยินดีต้อนรับพี่น้องอีกครั้ง